พบกันอีกแล้วครับกับช่อง Captain Jack นะครับ วันนี้จะพามาดูรถที่เราบิวเสร็จเรียบร้อยแล้วคันสีชมพูคันนี้เลยเป็น Hino Victor 500 คันนี้ครับผมจะเอาไปถ่ายรูปแล้วก็ลอง test รถให้ดูแล้วก็วัดขนาดไซส์ตู้นะครับ นี่คันนี้เลย เดี๋ยวจะพาไปถ่ายรูปที่ลานกว้างๆกันครับผมคันนี้เป็น10ล้อนะครับ ตู้10บาน ขนาดไซส์ตู้ยังไม่ได้วัดเดี๋ยวไปวัดตอนที่เรากำลังถ่ายรูปนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 406,300 กว่านะครับผมแอร์เย็นเฉียบระบบ 8 เกียร์กระต่ายกับเต่า high speed low เกียร์ขึ้นเขาเกียร์ C ภายในในกล้องของเราเองที่เราไปถ่ายรูปกว้างเหมือนกันครับผมคันนี้ ไปเดี๋ยวเราไปลองขยับออกจากที่กว้างๆตรงนี้ก่อน เดี๋ยวตู้ชนเราต้องขยับออกห่างๆจากรถที่จอดอยู่ข้างๆครับผม เพื่อไม่เกิดความเสียหาย เดี๋ยวกระตังเราหมด <laughs> ขับไปด้วยถ่ายไปด้วย เสียนจริงๆ เราจะเอาหน้าออกไปฝั่งโน้นครับไปฝั่งโน้น เราขี้เกียจขยับออกหลายรอบ ครั้งเดียวพออันนี้เราก็เพิ่งเอาตู้ออกเมื่อกี้นี้ เป็น6ล้อนะครับ ตู้10บาน เป็นวิกเตอร์เหมือนกันครับคันนี้เอาไฟเลี้ยวโทษแล้วเราก็จะถอยยาวออกไปครับนั่งเลยตู้ข้างหลังคงไม่เปิดนะเราดูกระจกหลังนะครับผมถอยอย่างระมัดระวังเหยียบให้มิดไม่ใช่ <laughs> เปิดกระจกดูเผื่อมีเสียงร้องโอ้ย <laughs> ไม่มีอะไรครับผมเราก็มองหลังหน่อยนิดนึงเพื่อความระยะเพื่อให้ระยะสายตาของเราเพื่อให้เรามั่นใจว่าสุดทางแล้วผมจะสะกิดสักครู่ครับผมเพื่อความมั่นใจจะรถล็อกรถอ๋อไม่ชำนาญเราต้องไปดูข้างล่างก่อนนะครับผมเพราะว่าระดับรถของเราระยะรถของเราใกล้ถึงรถที่จอดอยู่หรือเปล่าเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายยังไปได้อีกนิดหนึ่งครับผมเราขยับหน้าหน่อย โอเค ระยะได้เลย รถของเราเยอะมากครับผมไม่ว่าจะเป็นหัวลากฮีโน่ยูสุสแกนเนีย วิกเตอร์360 JX 3เอ้ยวิกเตอร์34กับ JX 360แล้วก็มีนะครับผม นี่เรารถตู้10 บานไปถ่ายกัน เราเยอะนะครับผมนี่รถตู้ยาว8 เมตรก็มีครับตัวปีกนกเราจะกางออกด้านข้างสองฝั่งเลยคันนี้ แล้วก็เปิดถ้าขี้เกียจเปิดตัวตู้ก็เปิด ตัวด้านข้างเอาไปด้านหลังเอา ถ้าขี้เกียจเปิดตัวตู้ปีกนกนะครับ รถไถนิวฮอลแลนด์แล้วก็มีนะครับราคาประมาณ4 ล้านกว่าเอ้ย400,000กว่า <laughs> ขายเอาเลย4 ล้านกว่า นี่รถสองแถวก็จะมีลูกค้ามา test และลองรถสองแถวของเรานะครับนี้ รถดำเราก็มี ของลากเรียงกันมีครับผมนี่ มีรถมี จ้างช่างนอกมาเปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วย เราจะถ่ายรูปกันบริเวณนี้ครับแต่ พื้นที่จะว่างหรือเปล่าเรามาดูกัน ผมไม่ชนใครเนาะ ถ่ายบริเวณนี้จะได้เดี๋ยวเราไปขึ้นเขาแล้วลงมาอีกทีนึง ตอนนี้เราเปลี่ยนยางนี่จุดเปลี่ยนยางของเรา ขึ้นเขานะครับผม สบายครับผมรถคันนี้ ถ่ายรูปด้วยแล้วก็เทสรถให้ดูไปในตัวเลยครับผม รีวิวข้างหลังสวยมาก ข้างหลังเราจะเป็นเขานะครับผม ติดกับเขาตะเบก ลานกว้างข้างบนถ้าข้างบนว่างเราก็จะถ่ายด้านบนไปเลย เพราะเมื่อกี้ข้างล่างน่าจะติดลูกค้า ข้างบนของเราก็จะมีพวกขายรถตัดนะครับตัดราคาอย่างเช่นแบบว่า ขายตามสภาพ เงินซื้อไปซื้อสดแล้วก็รถไปใช้ได้เลยแล้วก็ แบตเตอรี่นู่นนี่นั่นเราก็เปลี่ยนเองเลยนะครับผมว่าเราขายที่ราคาเราซื้อตัดราคาที่ถูกมาก เราก็จะมีรถที่เราบิวเสร็จแล้วก็เก็บไว้ข้างบนหางเหิงเราก็มีเยอะมากเลยนะครับผมหางแท้งสารแท้งน้ำมัน เอ๊ะ เราจะแท้งน้ำมันแล้วก็ หางก้างหางพื้นเรียบหางสารเคมีวัตถุอันตรายครับผมแล้วก็มีหางปั๊ม รถแมคโครเราก็ขายนะครับแมคโครตัวเล็กคันนี้ใช้งานดีมากลอง test แล้วแล้วก็ ขายแยกตู้ก็มีนะครับเนี่ยตู้ยาวเป็นแบบนี้7 เมตรกว่า แล้วก็ ขายตัว คอกแยก หาง แอร์ครับหางตู้แอร์ รถขนรถเรามีเยอะมากครับรถขนรถ ใช้งานได้ปกติเลยครับรถขนรถ แค่เฮ้ยตู้ ดีนะไม่ หลังตู้เปิดตู้หลังเปิดครับ เนี่ยแล้วขับเบาๆ ไม่งั้นนี่คงไปฟาดเดี๋ยวนู่นนี่นั่นไปแล้ว ตู้หลังเปิดถ้าท่านสังเกตดูดีๆ ฟืบกระดูกตู้มันมา ไม่มาให้ มันเอียงมาทางนี้ <laughs> แล้วก็เครื่องเจนก็มีนะครับมีเครื่องเจน ให้ซูมดู นี่เครื่องเจนเครื่องทำ เครื่องกำเนิดไฟฟ้า เครื่องปั่นไฟฟ้า เราไปหาที่โล่งๆถ่ายกันตรงนี้ก็น่าจะถ่ายได้แต่เมื่อกี้เราดูตรงนู้นว่าตรงนั้นถ่ายได้หรือเปล่า แต่ตรงนี้พื้นมันจะเอียงถ่ายแล้วมันภาพจะไม่ smooth นะครับ มันเวลา มุมมองสายตามันเวลามุมมองสายตามันจะดูแบบว่าไม่โอเคมันจะไม่สวยต้องใช้พื้นเรียบๆไม่เอียงเกิน เอียงนิดหนึ่งได้แต่ อันนี้เมื่อกี้มันเอียงมาก บริเวณด้านบนก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราจะตีโค้งแล้วก็จอด แต่ก็ต้องดูข้างหลังดูข้างหลังตู้เราไม่ได้เปิด เราไม่จอดปิดเพราะว่าข้างบนยังไม่มีคนแต่เมื่อกี้ขี่มา ขึ้นเขามาเราก็ดูอยู่ตู้ยังไม่เปิด เราจะจอดประมาณตรงนี้ ไปนิดหนึ่งแล้วกัน เราถอยหลังหน่อย เพราะเราจะเอามุมเฉียงเป็นท่า หากินของเราในการทำกราฟิกหรือว่า โชว์ภาพต่างๆ หมุนประมาณนี้พอหักล้อให้สุด เราก็จะถ่ายรูปกัน ระบบไฟฟ้าก็จบครับผม แอร์ทำงานได้ปกติเย็นฉ่ำวิทยุใช้งานได้ ปกติ เพราะเราทำ ยืมงานให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ เอาลงไป ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับนี่ยางหน้า ยางหลังพร้อมใช้นะครับผมชุดแต่งโครเมียมเรียบร้อย เรามาถ่ายรูปกันนะครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้ก็เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะครับผมเดี๋ยว จะข้ามขั้นไปเลยเดี๋ยวเราจะรีวิวรถไปเลย ดีกว่า คันนี้ก็จะเป็น Victor 500 FL 8J นะฮะ10 ล้อตู้10 บาน ความยาวเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งเดี๋ยวผมไปวัดก่อน <laughs> วัดขนาดของตู้ก่อนว่าภายในมันกว้างยาวเท่าไหร่ แล้วก็เป็นแรง 260 แรงนะครับ เครื่องนี้กำลังแรงของเรา แล้วก็ เป็นปี 2562 ราคาคันนี้ครับอยู่ที่ 1,790,000 บาทครับผม ถ้า จองในคลิปผมจะ ทำส่วนลดให้ เจ้านายไม่ลดให้หรอกแต่ ผมสามารถคุยกับเจ้านายผมได้นะ <laughs> ก็จะโดนด่าเอาไว้หน่อยแล้วเขาก็ยังไม่ก็ บิ้วจนให้ลดราคาให้ได้ <laughs> นะเดี๋ยวจะดูว่า จะมีใครสนใจหรือเปล่าถ้ามีใครสนใจเดี๋ยวผมจัดให้ครับเฉพาะคลิปผมนะครับ ใครดูผ่านคลิปผมผมจะทำส่วนลดให้ <laughs> ได้10,000 20,000 30,000ก็คงไม่เป็นไรนะ <laughs> น่าจะลดได้มากกว่านี้ลดมากกว่านี้เดี๋ยวโดนกินหัวนะครับเงินเดือนเดี๋ยวจะโดนหักไปด้วย <laughs> ในคันนี้ครับรอบคันนะครับผม อันนี้ยอดจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่ผมก็ลืมดู มียอดจัดไฟแนนซ์ได้สูงเหมือนกันนะครับ แต่ผมลืมดูข้อมูลผมดูแค่รุ่นนี่นั่นปีราคา คร่าวๆ เพื่อเอามารีวิวให้ดูนะครับ รถของเรามีเยอะครับไม่ใช่มีแค่นี้ คันนี้ครับเป็น Victor 500 FL8J ปี2562 เครื่องกำลัง 260 แรง ตู้ 10 บาน 10 ล้อ แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่ ชุดแต่งโครเมียมพร้อม ทำสี เป็นโทนสีชมพูแบบนี้ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 1,790,000 บาทนะครับผม ถ้าใครดูคลิปนี้ครับผมลด ให้เหลือสัก1 ล้าน 1.7 ล้านอะลดไป20,000ไม่รู้จะเฮียจะว่าเปล่าทำมากว่าเอาสัก1,760,000แล้วกัน มากกว่านี้น่าจะไม่ได้นะครับ <laughs> เอาแค่นี้ไปก่อนครับ แต่ต้องคุยกับเฮียทีหนึ่งก็รู้ลดได้หรือเปล่า ถ้าลดไม่ได้ก็1,790,000 บาทเท่าเดิมนะครับผม แต่ถ้าลดได้ผมจะทำให้ได้เหลือสัก1.7 ล้าน 1.6 ล้าน น่าจะได้นะ แค่20,000 30,000เฮียคงไม่กินหัวหรอกมั้ง หรือว่าเงินเดือนผมคงจะหายไป <laughs> คันนี้ครับ เดี๋ยวผมขอไปถ่ายรูปรอบคันก่อนครับผม ผมมารีวิวคร่าวๆก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะพาขับรถกลับเก็บช่อง จอดเพื่อนำไปขายให้ลูกค้าได้ดูกันด้านหน้าร้านนะครับผม เดี๋ยวมาครับสักครู่ เดี๋ยวเรามาดูภายใน เรามาดูภายในขนาดตู้ด้านหลังกันนะครับผม เมื่อกี้เราลืมปิดตู้ครับตู้ เรามาวัดขนาดตู้กัน วัดความยาวของตู้กันนะครับ ความยาวของตู้7 เมตร 7นะครับผม อันนี้7 เมตร 70เรามาดูความกว้างกันครับ ลูกค้ามาดูรถครับ ตู้ความยาวก็จะอยู่ที่ 2.40 เมตรนะครับผม ความสูงเราน่าจะอยู่ที่ 2.6 หรือ 2.5 2.7 แล้วราวๆนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องนะครับ เราล้างทำความสะอาดสปาเรียบร้อยเงามาก เดี๋ยวนี้ดูด้านนี้ นี่ เราเก็บงานนะครับเวลาเราเก็บงานเราจะแต้มสีแบบนี้ให้นะครับนี่ คือเราแต้มสีให้ตรงจุดว่าเราแบบว่าเราเก็บงานให้เรียบร้อย นี่นะครับ วันไหนถ้าเกิดมีรับรถนะครับ ถ้าเกิดรถมีปัญหาอะไรช่างเราก็พร้อมบริการให้เสมอครับเรามีรับประกัน 100% ด้วยนะครับผม ไปเดี๋ยวเรารถไปเก็บกัน เราล็อกหัวเรียบร้อย แล้วก็ไปเช็คด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับว่าตู้เราได้ปิดหรือยังถ้าปิดแล้วก็ ขับรถออกไปจอดที่ลานได้เพื่อ กันอุบัติเหตุนะครับผมล็อกเรียบร้อยครับผม ตู้ล็อกเรียบร้อยโอเค ไปเราจะเอารถไปจอดกัน ที่ด้านล่างครับ คันนี้เป็น Hino Victor 500 นะครับ260 แรง 10 ล้อนะครับ เป็นตู้ 10 บาน ปี 2562 ราคาคันนี้จะอยู่ที่ 1,790,000 บาทนะครับ ปีนให้กระเต่า อันนี้ก็ กดเกียร์กระต่ายกระเต่าเห็นไหมครับ ตรงนี้เลย เราจะขับเกียร์เต่าไปนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ความเร็วบนท้องถนนเราใช้ขี่ในระยะสั้นบน ลานจอดของเรา ดังนั้นไม่แน่ใจว่าจะเป็นรถเข้าใหม่หรือเปล่าที่กำลังมาจอด ส่วนมากเฮียเราจะซื้อรถเข้าใหม่มาแบบว่าแทบจะทุกวันเลยครับผม บางคันรถเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเราก็ถ่ายรูปลง แล้ว เราทำการโพสต์ทางออนไลน์หรืออะไรเงี้ย รถไปไวมากบางคันแบบ ซื้อมาก็จองเลย เพราะว่า ลูกเป็นสเปคที่ว่าลูกค้าเขาต้องการอะไรอย่างเงี้ยครับ รถน้ำเรามี UD 10 ล้อ ได้ข่าวว่าน่าจะจองแล้วคันนี้นะครับ รถน้ำมัน แล้วก็มีรถตัวคัสซีนะครับถ้าแบบว่าอยากไปหา ตัวคอกตัวดำตัวแท้งน้ำไปใส่เองก็เรามีตัวคัสซีฝากให้ รถตู้เย็นคันนี้นะครับผมตู้เย็นน่าจะเป็น10 ล้อ คันนี้เป็น10 ล้อนะครับเอ้ย6 ล้อ มั่วนะครับผม รถตู้ฟ้าคันนี้เป็น10 ล้อนะครับผม เราจะลงเขากันครับผม ลงสูงมาก เต็นท์ของเราจะอยู่ที่เส้นติดกับเส้น331นะครับผม วัดเขาตะแบกใกล้ๆวัดเขาตะแบก เดินทางมาจากมอเตอร์เวย์ไม่ไกลครับผมมอเตอร์เวย์หนองขามนะครับประมาณ10 โลหรือไม่ถึงนะครับราวๆนี้ครับ เดี๋ยวเราจะเอารถไปจอดนะครับผมตอนนี้ อันนี้คือรถรอปล่อยนะครับพวกฮีโน่ของเรา ลูกค้านะครับ จะค่อยๆเลี้ยวเพราะว่า พื้นที่เราไม่ได้ใหญ่ไพศาลพื้นที่ เพราะเต็มไปด้วยรถจอดนะครับผม รถที่ทางเจ้านายเราได้ซื้อรถเข้ามาใหม่รถเยอะมาก โอเค ก็บริการศูนย์ซ่อมของเราครับซ่อมบำรุงรักษาหรือ service ของเราอยู่ตรงนี้ครับนี่คือรถที่ลูกค้าของเราน่าจะจองเรียบร้อยแล้ว ในการ service เรียบร้อยรถคนรถสไลด์ นี่คือทีมงานรถซ่อมของเราครับผมที่ไปบริการถึงอู่ภายนอก เกิดการ รถเยอะครับผม เดี๋ยวจะให้รถคันนั้นรถเก๋งคันนั้นถอยไปก่อน เราจะหลบตรงนี้เดี๋ยวให้เขาไปก่อนนะครับ เราจะรถถอยเก็บเข้าช่องนี้นะครับผม และผมก็เอารถมาเก็บเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รถที่ออกมาเก็บเรียบร้อย คันที่ผมเพิ่งเก็บเมื่อกี้เป็นปี64นะครับผม กระบะตู้ตัวตู้จะอยู่ที่7 เมตร 7นะครับผม ปี2564เป็นวิกเตอร์240แรงคันนี้6ล้อนะครับผมตู้10บาน ราคาคันนี้อยู่ที่1,500,000นะครับผม คันนี้1,500,000เท่านั้นครับคันนี้ ไอ้คันที่ผมรีวิวเมื่อกี้เป็นตัว10ล้ออยู่ที่1,790,000นะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บอุปกรณ์แล้วก็เข้าไปแต่งตู้ส่ง ให้แผนกทีมขายในการทำการโพสและโปรโมทนะครับ อุปกรณ์ของเราแล้ววันนี้ลูกค้ามาเยอะมาก ครับว่า ใครที่สนใจก็สามารถ inbox ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเพราะใต้คลิปได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยว เราจะให้ทีมงานติดต่อกลับทิ้งเบอร์โทรสอบถามว่าสนใจคันไหนเรามีหลายประเภทมาก ไม่ว่าจะเป็นหัวลากรถตู้รถคอกรถเครนรถดัมรถน้ำมันรถสไลด์ มีหัวลากมีตัวพ่วงตู้พ่วงดัมมีหลายประเภทครับก็สอบถามมาก่อน เครนเราก็มีเยอะมากนี่นะครับ พื้นเรียบรถน้ำมันรถน้ำมี ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกับช่อง Captain Jack ครับเดี๋ยวจะมีรถคันไหนมารีวิวให้อีกทีก็ ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดข่าวสารกันนะครับ Captain Jack นะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ งั้น ฝากไว้คลิปหน้าเจอกันนะครับผมสวัสดีขอบคุณนะครับคลิปพิรุธครับผมแจ็ค Captain Jack ครับผม ครับผม